สวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูม่อมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะลูก เมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อะไรคะลูกที่ครูมาเอามาให้ดูเมื่อวานเกี่ยวกับการติดต่อด้วยเครื่องมือสื่อสารใช่ไหมคะ ก็จะมีแท็บเล็ตโน้ตบุ๊ก โทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะใช่ไหมคะ เมื่อวานเราได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับเครื่องมือนะคะ เดี๋ยววันนี้วันอังคารนะลูก คุณครูม่อมจะพาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การตอบคำถามเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ทำไมต้องตอบคำถามจากคอมพิวเตอร์ลูกเพราะว่า ในส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์มันก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างใช่ไหมคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำถามนะคะลูก ก่อนที่เด็กๆ จะนำ สู่บทเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาเนี่ยคะเดี๋ยวคุณม่อมมีรูปให้ดูเกี่ยวกับ คำถามนะคะ เห็นไหมคะ คนนี้ผู้หญิงกำลังดูหน้าคอม การตอบคำถามก็จะมี หลายอย่างใช่ไหมคะ มีส่วนประกอบ มีชื่อของคอมพิวเตอร์ มี อุปกรณ์ใช่ไหมลูก ก็จะมีหน้าจอ มี ข้างในเป็นเครื่อง แล้วก็จะมีภาษาจีนใช่ไหมคะ ภาษาจีนก็คือ เตียนหนาวใช่ไหมลูก เตียนหนาวที่คุณครูมาเอามาให้ดูใช่ไหมคะ แล้วก็ประโยชน์ของมันนะลูก ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ที่เราจะรู้ใช่ไหมคะ ก็จะใช้สำหรับพิมพ์งาน ที่เหมือนครูมั่มทำส่งให้ดูใช่ไหมคะ พิมพ์งานทำใบงาน write worksheet แล้วก็อ่านคลิปได้ ใช้ติดต่อสื่อสารทางไลน์ทางเฟซใช่ไหมลูกกับผู้ปกครองกับพ่อแม่ อันนี้ก็คือประโยชน์ของเขาใช่ไหมคะ ใช้ในการเรียนการสอน เห็นครูมั่มอัดคลิปให้ แบบนี้ก็คือประโยชน์ของเขานะคะ ก็จะได้รู้เนื้อหาต่างๆ แต่มีบางคนก็อาจจะเล่นเกมบ้าง เล่น ทักษะเกี่ยวกับการเรียน มันก็จะมีให้ความรู้ที่หลากหลาย แต่เด็กต้องรู้จักเรียนให้เป็น ดูให้เป็น แล้วก็สื่อสาร แล้วก็ให้ความรู้ที่มีประโยชน์นะคะ ห้ามไปเปิดที่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมลูก และบางทีพ่อแม่ของเราก็ใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยนะลูก ในการไปทำงานใช่ไหมคะ บางคนพ่อแม่เป็นครู เป็นคุณหมอก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการไปทำงานเหมือนกัน อันนี้ก็คือประโยชน์ของเขานะลูก ประโยชน์ของเขาอีกรอบหนึ่งก็จะมีพิมพ์งาน ติดต่อสื่อสาร ใช้ในการเรียนการสอนใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้ในการทำงาน ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์มีความหลากหลายไหมคะลูก ใช้งานได้เยอะใช่ไหมคะ บางทีแม่ก็ให้เราทำไงในโน้ตบุ๊กในแท็บเล็ตในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ หน้าจอมันก็จะกว้างกว่าในโทรศัพท์ใช่ไหมลูก ก่อนที่จะจบเนื้อหาเกี่ยวกับ ประโยชน์ในการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ คุณครูมั่มก็จะมีคุณค่าพระวรสาร มาบูรณาการเหมือนเดิมนะลูกนะ ในความจริง ความจริงและความเรียบง่ายพอเพียงใช่ไหมลูก ความจริงก็คือเราได้สัมผัสเราได้เห็นจริง ในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ มีภาพจริงให้ความรู้จริงนะคะลูก แล้วก็ ความเรียบง่ายพอเพียงก็คือบางคนไม่มีใช่ไหมลูก ก็สามารถแบ่งปันให้เพื่อนดูได้ ให้เพื่อนเรียนได้ แต่ที่บ้านบางคนมีแค่เครื่องเดียวของพ่อ ของแม่อย่างนี้ใช่ไหมลูกเราก็ไม่ต้องไป เรียกร้องให้ซื้ออะไรอีกแล้วก็ใช้อันของแม่ ที่มีอยู่ไม่รู้จักความประหยัดและพอเพียงนะคะ แล้วคุณมั่มขอฝากเรื่องหนึ่ง ในการ ส่งความดีนะคะ ตามอัตลักษณ์สีรักเมตตาซื่อสัตย์กตัญญู อยู่อย่างพอเพียง เด็กๆสามารถทำความดีตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มเราเยอะๆนะลูกนะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปให้ เอาอยู่บ้านดูแลสุขภาพ อย่าดื้ออย่าซนนะคะ ตั้งใจเรียนเดี๋ยวครูมั่มส่งงานให้ เด็กๆก็ทำไปเดี๋ยวสัปดาห์นี้ เราเรียนออนไลน์อีกหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมลูก เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันนะคะ วันนี้ครูมั่มให้เด็กได้เรียนรู้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ